ให้ขวดน้ำถอยไปเลย ฉันหนักไม่หงโอ้โหขวดน้ำเต็มเลยฤดูกีฬาใหม่ฮะบูมูยีไซดามะฉันไม่ชำนาญรับบอลสุขสันต์เท่าไหร่คุณช่วยรับแทนฉันได้ไหมไม่เอาอะ อย่าพูดอย่างนั้นสิช่วยฉันด้วยฉันรู้สึกว่าทุกคนหวังกับฉันมากฉันไม่อยากให้ประชาชนมองว่าฉันไม่มีความสามารถเท่าไหร่นะตายคนแล้วสู้ๆเตือนฉุกเฉินตัวเฉยเฉพาะอยากจะนอนมากแล้วเข้ากันเกย เกมเข้ามาขึ้นร่อนจะขึ้นอย่างเต็มรูปแบบปีศาจแล้วเข้ามาแล้วต้องบอกว่าเมื่อจากการโจมตีของพวกไวดอสไวดอสคืออะไรน่ะ ไวดอสเหรอ โอ้เต็มเลยทุกคนมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาคือมันกิจกรรมแบบกีฬาไง ผมเคยลองไปนะแต่ว่าผมพลาดไปนะทุกคนผมโคตรพลาดบ่อยเลย นี่ทำการได้อะไรอะท่านรางวัลไหนมีอะไรบ้าง อันนี้มันมีการันตีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวลองเช็คซิเผื่อมีของดีอยู่อีกตัวนี่แต่ว่ามีกาวดาวนะ นี่น่าสนน่าสน ถ้าทาสุดขีดนี่ก็น่าสู้กับเฮ้ยมีกาโร่เลยแฮะ โอเคไว้เจอกาโร่เรา รีบอลสุสานเฮ้ยน่าสนใจนะนี้ผมขอทำการเล่นดูแล้วกัน อ๋อมาการอันนี้เหรอ อันต่อมาแล้วโอเคเฮ้ยเอ้ยไม่ทันเอ้ยเดี๋ยว โอเคก็พอได้นะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ชุบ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 นี่ไงนี่เป็นไงโอ้สเต็ปไม่ธรรมดาเนี่ยสเต็ปคุณคิง มาพาไปอันหนึ่งขอเวลาเพิ่มเติมโอเค อันนี้มาเอ้ยขวดน้ำไม่เอาขวดน้ำนี่คือไม่ได้ วอลเล่อะเอ้ยวอลเล่ได้10%เลยฮะ น่าเก็บวอลเล่บ่อยๆแล้วขวดน้ำนี่คือมันได้ลดอะไรเนี่ย โอเคเอ้ยเวลาจะหมดแล้วผมขอเวลาเพิ่มไม่เอาขวดน้ำ เดี๋ยวเวลาเพิ่มมาโอเคเอ้าไม่โดนไม่โดน โอ้โหลบ10%เลยมาขวดน้ำไม่เอา เวลาเพิ่มขอเวลาเพิ่มโอเคเอาวอลเลย์บอลมาโอ้โหน้ำขวดน้ำมาทำไมเนี่ยอ๋อ เต็มเลยทุกคนโอ้โห วันนี้เราเก็บก่อนแล้วแจ้งมาแล้วกัน เก็บ10%มา10%มาขวดน้ำไป โอเคได้เวลาเพิ่มเรื่องนะ มาเลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคขวดน้ำ2เบิ้ลเลยนะเมื่อกี้ โอเคเก็บนี้ก่อนให้ขวดน้ำถอยไปเลย ฉันหนักไม่หงโอ้โหขวดน้ำเต็มเลยโอ้ ขวดน้ำเต็มเลยทุกคนเวลาจะหมดแล้วเอากดไม่โดน โอเคถือว่าคุณคิงนั่นเกมเก่งอยู่นะ โอเคใช้ได้ใช้ได้แล้วกันไหนดูซิมีอันดับเท่าไหร่ โอ้โหขอเล่นเช้าเลยอยู่นี่1,384เลยงั้นเหรอ ไม่ก่อนแล้วกันนี่มันแลกอะไรอะ แลกมันตั๋วเหรอตั๋วทำได้ เดี๋ยวดูนะสื่อภาษานี้ต้องเป็นการผ่านด่านเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าให้รับรางวัลล่ะ อ๋อมันการแลกตั๋วมาสุ่มเหรอเฮ้ยน่าสนใจดีนะ ขอทำการประเดิมก่อนแล้วกัน ขายนี่5ใบเฮ้ยเดี๋ยวมินี่ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่สวยสิอดีตหลักผมจะทำการเล่นให้ยับเลยนะทุกคนเพราะผมต้องการนี้มากเลยนะโอเคถือว่า พอจะได้แล้วกันนะกิจกรรมนี้ก็สู้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ มา โอ้ชอบตีกีฬามากเลยทุกคนนี่เป็นสนามกีฬานะเอาผมนึกเอากาโร่มาโอเคไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะกาโร่มา ยิงไปเลยโกลเด้นบอลโอเควันยิงไปน้อยก็มา นี่ไงนะเราไม่ต้องใช้ดวงเท่าไหร่นะเพราะว่าคนนี้มันน่าจิบจิบอะโอเคก็ตบไป ตบไปเกือบตายเหมือนกันนะนั่นกระบะผมนี่ขอของให้แล้วนะ ขอของให้กาโร่ไปเรียบร้อยแล้ว มาเลยเรามีโล่อะเรามีคอเกลิวกระชุบอะ นาตีเรามานายไม่ตายหรอกนะ นี่ไงตีธรรมดาไปแล้วก็ นี่ไงพลังจิตไปฮะแล้วก็ยิง ทำมากิ่ง อ่ะมีรอบสองเลยเหรอ นึกว่ามีรอบเดียวไม่เป็นไร เตะคอบายุไปเลย ปังหนึ่งทีเป็นไงแล้วก็ซูเปอร์เคเลนติไป ลงมาก็ยิงไปเลย ทำมาจริง โอเคก็ระเบิด damage แรงอยู่นะ ซูเปอร์เนอร์ เอานะพลังของหน้ากระหวานที่ไม่มีของเอาไปกิน โอ้แรงอยู่นะผมไม่ได้ใส่ของให้ว่าผมเอาไปปั้นกาโร่ไปแล้ว ผมยกของให้กาโร่ใส่นะโอเคถ้าเกิดว่าเราแบบว่าให้มันเล่นเองเนี่ยเราจะผ่าแบบ perfect นะแต่ว่าเราเล่นกดมือมันจะผ่าแบบ auto มาแล้วก็ทำการไปแลกตั๋วมาใช่ไหมมันยุ่งยากเลย <laughs> มันยุ่งยากจังแล้วก็ไปนี่แล้วสุ่มไปเลย สีม่วง ในนี้มาคุ้มอยู่มั้งน่าจะคุ้มอยู่แล้วพอนั้นวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ด้วยกันหาของมารีวิวคร่าวๆวันนี้เนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนเนี่ยผมว่านี้สนุกสุดละ เพราะว่าของรางวัลก็ถือว่าคุ้มค่านะมีน้องหวีดด้วยฮะ งั้นนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับนะความเก่งของผมนี่ให้ลุงชิงดีใจเลยนะเนี่ยโอเคนะ